ลืมผักอีกอันหนึ่งครับ ผักเน่า หรือผักข่าครับ ใบชะอม ใส่แล้วก็นัวเข้าไป นัวเลิกครับ น้ำยานางครับ น้ำยานาง ข้าวเบือ หมากพริกครับ นะครับ วัตถุดิบหลักๆ ที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกนัวครับ ปลาแดกตอนนัวๆ อันใดสุกทีหลังก็ใส่ก่อนครับ หมากหอย ขาดบ่ได้อีหลีครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ดูครับ ยังบ่ได้เอาผักลงเลยครับนี่ นี่ครับ เอาผักลงไปแล้วคนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ บางบ้านเขาเอิ้นโคเลโคเล นะครับ